เช็คด่วนเงินอุดหนุนบุตรพม.โอนแล้วนะคะ ตอนนี้กดเงินได้เลยไปดูจำนวนการโอนกันค่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกับเราแชร์ข่าวแชร์ดวง วันนี้แชร์ข่าวขอนำข่าวสาระดีๆมาแชร์ให้ทุกท่านได้รับฟัง จะเป็นข่าวอะไรนั้นติดตามรับฟังและรับชมกันได้เลยค่ะ โอนแล้ววันนี้เงินอุดหนุนบุตรนะคะ จากกระทรวงพม.แจงรอบนี้โอนเงินกว่า 9 ล้านบาท เงินอุดหนุนบุตรวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 เป็นวันครบกำหนดที่กระทรวงพัฒนาความมั่นคงและสังคมของมนุษย์ หรือพม.นะคะ จ่ายให้กับผู้ปกครองเดือนละ 600 บาท รู้แล้วหรือไม่คะ ครั้งนี้พม.จัดสรรให้กับเด็กจำนวนกี่คนและกี่รายนั้น บุคคลที่ได้ให้คำตอบที่ดีที่สุดก็คือนายจุตินะคะ ไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้โพสต์ใน Facebook นะคะ เกี่ยวกับตัวเลขเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิด ตัวเลขเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเดือนกรกฎาคม 2563 ทะลุกว่า 1.6 ล้านคน เงินออกวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 600 บาทต่อเดือน ส่งคำขอเงินอุดหนุนบุตรจำนวน 1,617,534 ราย เป็นจำนวนเงินกว่า 97,520,400 บาท ผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะเงินอุดหนุนบุตร และผู้ลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะคะ ได้ที่ www ที่ท่านได้เห็นนี้ หรือศูนย์ปฏิบัติโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 026516534 026516920 026516902 และ 022555850 ถึง 7 นะคะ ต่อ 121 ถึง 147 หรือสายด่วนพม. 1300 และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวที่แชร์ข่าวนำมาแชร์ในวันนี้นะคะสำหรับเงินอุดหนุนบุตรโอนเงินเรียบร้อยแล้วสามารถกดเงินสดได้เลย ทางเราห้องแชร์ข่าวก็ต้องขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่ได้รับเงินนี้แล้วนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้เห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราแชร์ข่าว ขอบคุณค่ะท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ